ยินดีต้อนรับสู่ MAS Auto Garage แหล่งรวมรีวิวเชิงลึกข้อมูลเทคโนโลยีล้ำสมัยและอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับเครื่องจักรอันทรงพลังจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในอากาศยานทางทหารที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดแห่งทศวรรษหน้า นั่นคือ Boeing F สี่สิบเจ็ด เครื่องบินขับไล่ล่องหนเจเนอเรชันที่ หก เราจะรีวิวเจ้าเครื่องบินลำนี้อย่างละเอียดพร้อมทั้งสเปคและคุณสมบัติเด่นที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าขององค์การรบทางอากาศอย่างสิ้นเชิง Boeing F สี่สิบเจ็ด ได้รับการพัฒนาภายใต้โครงการ Next Generation Air Dominance ของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกามันไม่ใช่แค่การอัปเกรดจาก เอฟ ยี่สิบสอง หรือ เอฟ สามสิบห้า เท่านั้นแต่คือการสร้างนิยามใหม่ขององค์การครองความได้เปรียบทางอากาศอย่างแท้จริงเครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง โดยรวมเอาความล้ำสมัยด้านการพรางตัว ระบบเซ็นเซอร์ที่เชื่อมต่อกันอย่างชาญฉลาด ความเร็วสูง และการทำงานร่วมกับโดรนอัตโนมัติไว้ในลำเดียว ในด้านการออกแบบ f สี่สิบเจ็ด ดูล้ำอนาคตด้วยรูปร่างมุมแหลมและวัสดุคอมโพสิตยุคใหม่ที่ช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์ตัวเครื่องถูกเคลือบด้วยผิวด้านสีเทาที่ถูกออกแบบมาให้พรางตัวจากคลื่นความถี่หลากหลายแบบ อาวุธทุกชิ้นถูกเก็บไว้ในช่องภายในลำเครื่องเพื่อไม่ให้ลดความสามารถในการพรางตัว โครงสร้างของมันยังถูกออกแบบให้รองรับการเคลื่อนไหวที่คล่องตัวและบินด้วยความเร็วเหนือเสียงต่อเนื่องได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของเครื่องยนต์ f สี่สิบเจ็ด ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์แบบ Adaptive Cycle ที่พัฒนาใหม่ซึ่งไม่เพียงแต่ทำให้สามารถทำความเร็วได้เกินแมทสองแต่ยังเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงและรัศมีการต่อสู้ได้อย่างมาก ด้วยระยะปฏิบัติการมากกว่า หนึ่งพัน ไมล์ทะเลทำให้ f สี่สิบเจ็ด มีความได้เปรียบในเรื่องระยะทาง ความอึดและความยืดหยุ่นของภารกิจซึ่งมีความสำคัญมากในสถานการณ์สมัยใหม่โดยเฉพาะในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกที่มีระยะทางกว้างไกล สิ่งที่ทำให้ f สี่สิบเจ็ด โดดเด่นอย่างแท้จริงคือระบบปัญญาประดิษฐ์และการผสานข้อมูลจากเซ็นเซอร์รอบตัว ภายในห้องนักบินถูกออกแบบให้ทันสมัยอย่างล้ำลึก ด้วยจอแสดงผลเสมือนจริงการควบคุมแบบสัมผัสและระบบคาดการณ์ภัยคุกคามล่วงหน้า เครื่องบินลำนี้ไม่ได้บินเพียงลำพังเพราะจะทำงานร่วมกับฝูงโดรนอัตโนมัติที่เรียกว่า Collaborative Combat Aircraft ซึ่งสามารถทำภารกิจลาดตระเวนสงครามอิเล็กทรอนิกส์และแม้แต่การรบทางอากาศโดยทั้งหมดถูกควบคุมผ่านนักบินใน f สี่สิบเจ็ด หรือโดยระบบ เอ ไอ อัจฉริยะ อีกหนึ่งคุณสมบัติที่สำคัญคือความสามารถในการเชื่อมต่อกับเครือข่ายการรบร่วมทุกเหล่าทัพทำให้สามารถแชร์ข้อมูลสนามรบแบบเรียลไทม์กับอากาศยาน หน่วยภาคพื้นและเรือรบได้ทันทีความสามารถเช่นนี้ทำให้ f สี่สิบเจ็ด กลายเป็นมากกว่าฝูงบินขับไล่แต่มันคือศูนย์บัญชาการลอยฟ้าที่สามารถควบคุมสนามรบได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ขณะนี้โบอิ้งได้รับสัญญาการผลิตมูลค่าหลายหมื่นล้านดอลลาร์ และคาดว่าการทดสอบการบินครั้งแรกจะเริ่มในช่วงปลายทศวรรษ นักวิเคราะห์ทางทหารเชื่อว่า f สี่สิบเจ็ด จะเข้ามาแทนที่ฝูงบิน เอฟ ยี่สิบสอง และมีบทบาทสำคัญในการรักษาความได้เปรียบทางอากาศของสหรัฐและพันธมิตรไปจนถึงปี สองพันสี่สิบ และต่อต่อไป ทั้งหมดนี้คือการเจาะลึกเจ้า Boeing F สี่สิบเจ็ด เครื่องบินขับไล่ล่องหนเจเนอเรชันที่ หก หวังว่าคุณจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์และเห็นภาพอนาคตขององค์การรบทางอากาศได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้และอยากติดตามรีวิวเทคโนโลยีทางทหาร พาหนะล้ำยุค และวิศวกรรมขั้นสูงเพิ่มเติมฝากกดไลค์แชร์วิดีโอนี้และกดติดตาม MAS Auto Garage เพื่อรับชมคอนเทนต์คุณภาพดีแบบนี้ทุกสัปดาห์